สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ SEACON Precast Factory หรือ SF โรงงานผลิตชิ้นส่วนกึ่งสำเร็จรูปเสาคานหรือระบบ SEACON แห่งที่ 2 ครับ ด้วยประสบการณ์กว่า 6 ทศวรรษของ SEACON ครับ มีผลงานมามากมายเลยทีเดียว ทั้งการสร้างบ้านพักอาศัยมากกว่า 27,000 หลังให้กับบริษัท SEACON และบริษัทในเครือ นอกจากนี้ครับยังมีผลงานร่วมกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำอีกหลายแห่ง วันนี้ครับความพิเศษคือผมพาทุกท่านนั้นตะลุยไปที่โรงงานไปดูว่ามีกี่โรง และขั้นตอนการผลิตนั้นทำอย่างไรบ้างได้มาตรฐานอย่างไร รวมถึงการมาประกอบนั้นจะหน้าตาเป็นแบบไหน แต่ก่อนอื่นครับเข้าไปในสำนักงานไปพบผู้จัดการกันก่อนเชิญครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาที่ชั้น 2 ครับ ผู้จัดการกำลังดูแบบกับวิศวกรแล้วก็พนักงานในนี้มีหลายคนเลยกำลังทำงานอยู่ ไปคุยกับผู้จัดการกันเลยครับ ทุกท่านครับนี่คือคุณหนึ่งสุรพงษ์ชูสงผู้จัดการของโรงงานแห่งนี้นะฮะ
ครับ
นี่กำลังทำงานอะไรกันอยู่ผมมารบกวนหรือเปล่า
อ๋อไม่เป็นไรครับได้ครับได้เพิ่นกำลังดูแบบกับน้องๆอยู่ครับทีมวิศวกรรมครับผม
ได้นะฮะ อ๋อ นี่เป็นทีมวิศวกรทั้งหมดเลยเหรอฮะ
ใช่ครับอันนี้คือส่วนงานวิศวกรรมของ
อ๋อโอ้วิศวกรมีหลายท่านเลยทีเดียวแล้วมุมอื่นนี่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนบ้างครับที่สำนักงานนี้
SF เลยครับ ครับผม ถ้าเป็นที่ชั้น2ครับก็จะมีฝ่ายบัญชี
ฮะ
นะครับแล้วก็เป็นฝ่ายวิศวกรรมมีฝ่ายประมาณการนะครับส่วนชั้นล่างก็จะเป็นฝ่ายขนส่งฝ่ายผลิตแล้วก็ฝ่ายติดตั้ง
ครับ อ๋อ ครับ
จะอยู่ชั้นล่าง
โอ้วันนี้ฟิตร่างกายมาพร้อมลุยแล้วครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้คุณหนึ่งเล่าให้ฟังก่อนว่าระบบ SEACON ที่เราได้ยินว่าระบบ SEACON เป็นอย่างแบบอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะฮะเทียบกับระบบหล่อในที่ที่คุ้นเคยของการก่อสร้างทั่วไปเนี่ย ต่างกันยังไงมีข้อดีข้อเสียอะไรเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ก่อนจะเข้าไปที่ความต่างนะครับก็ขอเล่าประวัติคร่าวๆนิดนึงนะครับเกี่ยวกับระบบ
ฮะ
SEACON นะครับ
ครับ
ก็ต้องเรียนแจ้งว่าระบบ SEACON เนี่ยถูก คิดค้นมาตั้งแต่ปี 2504
ครับ
ตั้งแต่คุณกอบชัยซอโสธิกุลนะครับท่านประธานของเรานะครับเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทรับสร้างบ้านรายแรกของประเทศ
ครับ ครับ
นะครับในขณะนั้นก็มีการคิดค้นระบบ SEACON ขึ้นมา ซึ่งระบบ SEACON เนี่ยก็เป็นระบบโครงสร้างกึ่งสำเร็จรูป
ครับ
นะครับก็พูดง่ายๆว่าความต่างกับระบบหล่อในที่เนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นเรื่องหนึ่งคือความเร็ว นะครับคือระบบ SEACON ของเราจะมีความเร็ว
ครับ
ความแข็งแรงก็ พูดง่ายๆว่าความแข็งแรงนี่คือทัดเทียมกัน
ครับ
นะครับแล้วอย่างหนึ่งคือเรื่องราคานะครับก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ นะครับราคาไม่สูงมากที่สำคัญคือเราการผลิตเนี่ยเรามีการควบคุมคุณภาพที่โรงงานของเรานะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง
ฮะ อ๋อ
คุณภาพของชิ้นส่วนเนี่ย
ครับ
ไว้ใจได้เลยนะครับ
เพราะว่าคุณภาพมันก็หมายถึงการรับน้ำหนักรับแรงอะไรต่างๆที่จะมั่นคงแข็งแรงเวลาเราไปอยู่อาศัยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้บอกว่ากึ่งสำเร็จรูปเนี่ยคำว่ากึ่งสำเร็จรูปแปลว่ามันมีบางส่วนที่เป็นสำเร็จรูปบางส่วนไม่ได้ทำเป็นสำเร็จรูปใช่ไหม
ถูกต้องครับ
สำเร็จรูปของระบบ SEACON เนี่ยมีอะไรบ้างฮะ
สำหรับส่วนที่สำเร็จรูปของ SEACON ก็จะมีหลักๆก็จะมีตัวเสา
ฮะ
Precast แล้วก็คาน Precast นะครับข้อดีของระบบกึ่งสำเร็จรูปคือเราสามารถที่จะ
อ๋อ ครับ
ปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยไม่ได้มีข้อจำกัดซึ่งถ้าเรามีแบบปกติของเราอยู่แล้วนะครับคุณลูกค้าบอกว่าต้องการที่จะปรับเปลี่ยน
อืม ฮะ เหรอฮะ ครับ อืม
ได้ไหมซึ่งระบบของเราเนี่ยรองรับตรงนี้
ฮะ ปรับเปลี่ยนหมายถึงว่าถ้าเพิ่มลดขนาดห้องนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ความยาวคานความสูงของเสาอยากได้
ถูกต้อง
พื้นถึงฝ้าเพดานสูงกว่านี้เสามันก็ต้องสูงขึ้นแบบเนี้ย
ใช่ครับ
เอ้ยยัง
ระบบของเรานี่ปรับได้เลยครับ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อผมนึกว่าเสาสูงเท่าไหร่ก็เท่านั้นเพราะว่ามันเป็นเหมือนระบบอุตสาหกรรมอ่ะ ก็ทำเสาสูงเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นหมดอ๋อไม่ใช่เรามีหลายความสูงหลายความยาวของคาน
ใช่ครับ
ความสูงเสาความยาวของคานนี่คือปรับได้แหละ
เราปรับได้เลยครับนี่คือเป็นจุดเด่นนะครับของระบบ
อ๋อ
SEACON เลยคือสามารถปรับได้ตรงตามต้องการของลูกค้าเลย
ฮะ อืมอืม
ฟังก์ชันภายในต้องการขยายห้อง
ครับ
ต้องการเพิ่มความสูงของ floor to floor ของแต่ละชั้นเนี่ย
ฮะ ฮะ
เราสามารถปรับได้เลย
อ๋อเหมือนที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำงานไหมอันนี้คือ
ใช่ครับเหมือนที่น้องเขากำลังดูแบบดูอะไรอยู่ตอนนี้ฮะที่กำลังปรับอยู่ใช่ครับให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าเลยครับ
ปรับแบบขยับ อืม ครับผมเอ๊ะเห็นนั้นมีหลายๆสีนั่นเป็นแยกตามอะไรฮะ
ก็คือเป็นลักษณะของประเภทของชิ้นงานนะครับก็คือเราจะมีโค้ดในการผลิตของเราอาจจะสีเขียวก็จะเป็นโค้ดนี้สีชมพูจะเป็นโค้ดนี้
อืม ฮะ ฮะ ครับผมแต่ละโค้ดก็จะมีขนาดใช่ไหมฮะ
อะไรประมาณนี้ครับ ใช่ครับ
เอ๊ะเหล็กผูกเหล็กเท่าไหร่ขนาดเหล็กหน้าตัดเท่าไหร่อะไรงี้มันมีเป็นรายละเอียดออกมา
ใช่ครับใช่ใช่ครับผมจะมี detail อยู่
ด้วยใช่ไหมฮะอ๋อโอเค แหม ดีเลยอยากเข้าไปดูแล้วโรงงานพร้อมให้ลุยยังฮะ
โรงงานนี้พร้อมตลอดครับแต่ถ้า
พร้อมตลอดนะฮะ อยู่ที่ผมเนี่ยพร้อมไหม
คุณ พร้อมไหมครับเท่านั้นเองครับ
<laughs> ได้เลยงั้นเราไปเลยดีไหมฮะ
ครับแต่ก่อนจะไปเดี๋ยวขอให้สวมหมวก
ฮะ
safety นะครับและป้องกันความปลอดภัยนิดนึงเดี๋ยวผมเตรียมไว้รอ
อ๋อได้ ได้เลยครับ
ด้านล่าง
ได้ครับ พร้อมแล้วฮะ
ถ้าพร้อมแล้วเราเชิญด้านในเลยครับผม
ไปลุย
ครับผม เป็นยังไงบ้างครับเดินเข้ามาสักแป๊บหนึ่งแล้ว
<laughs> ขอสารภาพว่า จากสำนักงานมานี่ก็ไกลพอสมควรนะแล้วผมมองเข้าไปด้านลึกนี่โอ้โหยังอีกยาวอีกไกลมากเลย
ใช่ครับ
ถามก่อนเข้าไปในโรงงานพื้นที่ของเราทั้งหมดเนี่ยกี่ไร่ครับ
คือพื้นที่โดยรวมของโรงงานนะครับทั้งหมด26ไร่นะครับแต่ปัจจุบันนะครับเรายังสร้างไม่ได้เต็มพื้นที่ทั้งหมดนะครับเรายังสร้างอยู่แค่2โรงเพียงแค่โรงเหล็กแล้วก็โรงหล่อนะครับที่ 2โรงตรงนี้
ครับ อืม ฮะ แล้วฮะ ครับ ครับ อ๋อ แต่ว่าข้างหลังนี่พร้อมขยายเพิ่มเติม
ถูกต้องครับข้างหลัง
ถ้า
เราก็สามารถที่จะขยายเพื่อที่จะรองรับ demand ของลูกค้าในอนาคตได้อีกครับผม
ฮะ อ๋ออย่างนี้สบายเลยนะ
สบายเลยครับ
แห่งที่2ตรงนี้ก็น่าจะอยู่ได้อีกโอ้โหอีกยาวนาน
ใช่ครับใช่
พอสมควร โรงแรกที่เรากำลังจะเข้าไปนี่คือโรงอะไรฮะตรงนี้
โรงแรกที่เราจะเข้าไปตรงนี้นะครับที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยคือโรงเหล็กนะครับก็คือใช่ครับก็คือก่อนที่เราจะผลิต
ครับ โรงเหล็ก
เสาแล้วก็คานนะเราก็ต้องมีกรรมวิธีในการที่จะทำเหล็ก
ครับ
เพื่อที่จะเสริมข้างในเสาแล้วก็คานก่อน
ครับผม
area ตรงนี้จะเป็น area ที่สำหรับทำโครงเหล็ก
ทำโครงเหล็ก
ใช่ครับ
ของเสาและคานนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วโรงถัดไปนี่จะเป็นอะไรฮะ
โรงถัดไปก็คือเป็นโรงหล่อ
โรงหล่อ
ใช่ครับหลังจากที่เหล็กเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะมีการเคลื่อนย้ายไปที่โรงหล่อสำหรับหล่อให้เป็นเสาและก็คาน
ครับ ผมเห็นนะคือเราเดินมาเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ค่อนข้างร้อนเหมือนกันนะแต่เทียบไม่ได้เลยกับคนที่แบบต้องอยู่กลางแดดจริงๆเพราะตอนนี้เรามีร่มแต่ว่าการอยู่ในโรงแล้วผูกเหล็กในนี้อู้คนทำงานก็น่า
ใช่ครับ
จะดีกว่าไปทำกลางแดดร้อนๆ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็คือเรามีโรงงาน
ฮะ
คุมป้องกันแดดใช่ไหมครับส่วนหนึ่งในช่วงหน้าฝนเนี่ย
ครับ ฮะ
เรื่องการ control คุณภาพครับโรงงานของเราไม่มีปัญหาเลย
ครับ อ๋อ
ตัวนี้คือเป็นจุดหลักสำคัญ
ทำงานได้สบาย
ใช่ครับ
ฝนมาเราก็ยังมี หลังคาคลุมให้ทำงานได้นะครับ
ใช่ครับใช่
งั้นเข้าไปดูเลยดีไหม
เชิญครับผม
โอ้โหอยากบุกแล้วอยากลุยแล้ว
ครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเดินในโรงงานครับผม
ได้ฮะ ได้ฮะได้ฮะชุดเราพร้อมฮะชุดเราพร้อม
นะครับ ครับผมเชิญครับ
เมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาผมเห็นมีเหล็กหลายชนิดเลยครับแบนบ้างฉากบ้างกลมบ้างเรามีเหล็กอยู่กี่ชนิดฮะในโรงเหล็ก
ก็ในโรงเหล็กของเราจะมีเหล็กหลักอยู่2ชนิดนะครับเหล็กอันแรกหลักๆเลยก็คือจะเป็นเหล็กเส้น
ครับ ฮะ
นะครับอันที่2ก็คือจะเป็นเหล็กรูปพรรณ
อ๋อฮะ
นะครับซึ่งที่เราใช้ ในโครงสร้างของระบบกึ่งสำเร็จรูปของเรา
ครับผม
นะครับ
และเห็นเขาทำงานกันอยู่ เออนั่นคือเหล็กที่เห็นผูกไว้แล้วนั่นคือเหล็กของอะไรฮะ
อันนี้คือเหล็กของคานนะครับ
ของคานนะฮะ
ของคานที่เราผูกสำเร็จไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
พอหลังจากผูกเสร็จปุ๊บเราก็จะมีการตรวจสอบคุณภาพก่อนที่จะส่งเข้าไปที่โรงหล่ออีกที
อืม ฮะ ครับ
นะครับ
ลองเล่าการทำงานภายในโรงเหล็กนี้ว่าช่างเนี่ยหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยที่ต้องทำงานอยู่เนี่ย มันต่างกับไปทำหน้างานจริงๆยังไงบ้าง
อ๋อก็คือความต่างของโรงเหล็กของเรากับการทำงานที่หน้างานนะครับจะสังเกตดูว่าในพื้นที่ของโรงเหล็กของเรานะครับ
ฮะ ครับ
เราจะมีการทำเป็นโต๊ะ
ฮะ
ให้สำหรับไว้ทำงานเห็นไหมฮะ
อ๋อยกสูงขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับเวลาทำงานเราจะได้ไม่ต้องก้มๆเงยๆนะทำงานให้ถูกสุขลักษณะนะเพราะ
อ๋อ อ๋อเพราะหน้างานจริงถ้าไม่ต่ำอย่างนี้บางทีก็ต้องสูงเขย่งหรือว่าต้
ใช่
องต่อนั่งร้านอะไรขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหม่
ใช ครับใช่เราก็พยายามทำสร้างเป็นโต๊ะขึ้นมาให้สำหรับท่าทางในการทำงานถูกต้องนะแล้วก็ไม่ส่งผลกระทบกับผู้ที่ทำงาน
อ๋อฮะ ฮะ อืมครับ สุขภาพ
ใช่
ด้วยอ๋อฮะแล้วเห็นกำลังเชื่อมคือโต๊ะนี้จะพร้อมทั้งผูกทั้งเชื่อมอะไรเสร็จหมดอย่างนั้นเลยไหมฮะ
ครับใช่ ใช่ครับผมก็คือโต๊ะนี้คือเป็นโต๊ะสำหรับประกอบ
ได้เลย ฮะ
ก็คือมีทั้งผูกมีทั้งเชื่อมอยู่ในตรงนี้เรียบร้อยเลย
อ๋อ ครับ ครับแล้วนี้ถ้าเสร็จแล้วก็ มาวางตรงนี้ไหมฮะ
เสร็จแล้วก็จะมาวางตรงนี้
ตรงนี้ที่เราเห็นนี่คือชิ้นที่เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ครับที่เราเห็นนี่คือชิ้นที่สำเร็จแล้วครับผม
อ๋อ อ๋อฮะ แล้วเสาเนี่ยเหมือนกันไหมฮะการทำเสา
เสาก็คล้ายๆกันครับ
ฮะ
ก็จะถัดไปอีกโต๊ะหนึ่งครับถ้าเกิด
อีกตัวหนึ่งอ๋อด้านนู้น
ใช่ครับใช่
จะสังเกตขนาดเหล็กก็ได้นะ
ใช่ครับ
เสาเดี๋ยวนี้เรายังขนาด20 คูณ 20 เซนไหมฮะ
ก็มี20คูณ20ครับแล้วก็25คูณ25เซนติเมตร
ฮะ ใหญ่ขึ้นสำหรับต้องการให้รับน้ำหนักมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่สำหรับบ้าน 3ชั้น
ส่วนคานล่ะฮะ 20 40
ส่วนคานก็จะมี20 40คือเป็นขนาดมาตรฐานนะครับแล้วก็20จนถึง80เซนในกรณีที่ว่าสแปนสำหรับที่จอดรถยาวๆ
ครับ ครับ อ๋อ ยาวๆหน่อย
ใช่
ครับ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวไปดูข้างในต่ออีกไหมฮะ
เชิญเลยครับผม
ฮะ โอ้เหล็กตรงนี้นี่ต่างจากเสาคานนะฮะอันนี้นี่คือเหล็กอะไรครับคุณหนึ่ง
เหล็กกลุ่มนี้เรียกว่าเหล็กฐานรากครับผม
เหล็กฐานรากนะ
ใช่ครับผม
อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้
ใช่
ต่อจากเสาเข็มขึ้นมาก็เป็นเหล็กแล้วก็ฐานราก
ถูกต้องครับก็คือต่อจากเสาเข็มขึ้นมาก็จะมีเหล็กฐานรากตัวนี้เอาไปวางไว้ก่อนแล้วสุดท้ายก็จะมีการเข้าแบบแล้วก็เทคอนกรีตอีกรอบหนึ่ง
ฮะ ครับ อ๋อฮะแล้วกลุ่มนี้ฮะกลุ่มที่เป็นเหมือนเหล็กฉากอันนี้คือ
นะครับ กลุ่มนี้ เป็นเหล็กที่ไว้ช่วยสำหรับการประกอบนะครับสำหรับการติดตั้งเสาแล้วก็คานที่หน้างานให้มันถูกต้องแล้วก็ให้มันรวดเร็วขึ้น
ฮะ อ๋อ อ๋อเวลาเสามาเจอเสาที่ต้องต่อกันหรือเสามาเจอคานอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผมเดี๋ยวผมมีตัวอย่างสำหรับติดตั้งเสร็จแล้วให้คุณแอดดูที่อยู่ด้านหน้าด้วยจะได้มองเห็นภาพครับผม
อ๋อตัวนี้เป็นตัวช่วย อ๋อดีดีดี ดีฮะพอดูงี้ทั้งหมดนะผมก็เลยสงสัยว่าตอนนี้เราพูดถึงเรื่องคุณภาพของเหล็กกันเยอะว่ามันต้องได้มาตรฐานนะเหล็กของเราได้มาตรฐานไหมยังไงเรามีการตรวจสอบอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ คือเหล็กของเราอะนะครับ ทุกชนิดทุกประเภทนะครับเรามีการนะครับส่งไปเทสนะครับ
ครับ ฮะ
ที่สถาบันกลางนะครับ
ฮะ
ซึ่งรอบที่ผ่านมาเนี่ยก็การันตีได้ว่าเหล็กของเรานะครับผ่านการทดสอบได้ตามมาตรฐาน
ครับ
ทุกขนาดครับผม
ทุกขนาดนะฮะ
ใช่ครับผม
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจแล้วผมว่าจำเป็นมากการก่อสร้างคือต้องมีคนดูแลควบคุมงานอย่างที่โรงงานของเราเนี่ยเห็นช่างกำลังทำงานอยู่เจ้าหน้าที่ทำงานอยู่เนี่ยเรามี การดูแลการควบคุมให้ได้คุณภาพมาตรฐานยังไงบ้าง
จริงๆนะครับเรามีวิศวกรนะครับเป็นผู้ควบคุมงานในทั้ง2จุดทำงานของเรานะครับ
ครับ ฮะ ครับ
ซึ่ง product ทุก product ชิ้นงานทุกชิ้นงานเท่านี้ครับก่อนที่จะถูกส่งออกไปได้นะครับจะมีคนของทาง
ฮะ ครับ
SEACON
อืม
นะครับตรวจสอบก่อนแล้วก็การันตีว่าผ่าน
อ๋อ ฮะ
นะครับ
เป็นอันเป็นขั้นตอนสุดท้าย
ถึง ใช่ครับใช่
ก่อนจะออกไปที่ไซต์งานใช่ไหม
ถูกครับก่อนที่จะออกไปผมว่าเดี๋ยวเราไปที่โรงหล่อถัดไปเลยดีกว่า
ดี อ่า ดีครับไปเลยฮะเชิญเลยฮะ
นะครับ ได้ครับเชิญเลยครับ
เดินถัดมาก็มาถึงโรงหล่อครับโรงหล่อนี่จะโปร่งๆโล่งๆหน่อยนะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องมีผนังทุกด้านอะไรเงี้ยเหรอฮะ
อ๋อไม่ต้องมีครับก็คือเราออกแบบไว้ให้อากาศโฟลว์เพราะว่าโรงหล่อเนี่ยคนทำงานจะค่อนข้างหนัก
ฮะ
พออากาศถ่ายเทได้สะดวกขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วย
ครับ
ให้เบาแรงด้วยครับ
เป็นอย่างนี้นี่เองแล้วก็เล่าให้ฟังนิดนึงครับเหล็กที่บอกว่าพอจากโรงเหล็กปลูกอะไรเสร็จแล้วจะมาที่โรงหล่อเนี่ยทำงานอะไรยังไงต่อฮะ
ขั้นตอนของโรงหล่อนะครับอันดับแรกก็คือเราก็ต้องทำความสะอาดแบบหล่อก่อนใช่ไหมครับ
ครับ ฮะ อ๋อ
พอเราทำความสะอาดแบบหล่อเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยใช่ไหมครับ
ฮะ ครับ
เราก็ประกอบแบบ
อืม
ประกอบเสร็จแล้วปุ๊บก็นำเหล็กจากที่เราได้จากโรงเหล็กเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
ตรวจผ่านคุณภาพเรียบร้อยแล้วปุ๊บติดตั้งเข้าไปในแบบหล่อ
อืม ไม่ว่าจะเป็นเสาหรือคาน
ใช่ครับ
ลักษณะเหมือนกันไหมฮะก็คือจะมีเหมือนเป็นแบบเหล็กเนี่ยวางประกบอยู่
ครับลักษณะเดียวกัน
แล้ว แล้วก็เอาเหล็กวางตรงกลาง
ใช่ครับใช่
เสาและคานก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่ครับผมเสาระฆังก็จะเป็นรูปแบบคล้ายๆกัน
ฮะ ครับแล้วถ้าเป็นฐานรากอะฮะเราทำตรงนี้ไหม
คือถ้าเป็นฐานรากเนี่ยครับเราจะทำเฉพาะเพียงแค่เหล็กอย่างเดียวแล้วเราก็ส่งเหล็กไปที่หน้างานแล้วเราก็จะมีทีมงานที่หน้างานนะครับหล่อที่หน้างานอีกที
ครับ อ๋อ อ๋อทำไมไม่สามารถทำในโรงงานได้อะครับ
เพราะว่าส่วนฐานรากเนี่ยครับเราต้องการความต่อเนื่องกับเสาเข็มใช่ไหมเราก็เลยจำเป็นที่ต้องไปหล่อที่หน้างาน
อืม ครับผม
นะครับผม
แต่ว่าเสาคานเนี่ยแยกชิ้นได้
ใช่ครับ
ครับนี่ผมเห็นมีแบบอยู่แบบเหล็กวางอยู่เต็มเลยอันนี้คือเวลาทำงานเราลักษณะไหนคือเราต้องลงทีเดียวพร้อมกันไหมหรือว่าเราต้องทำงานเป็นชุดเป็นชุดอะไรยังไงฮะ
คือด้วยความที่เห็นว่าแบบเหล็กเราเยอะแยะไปหมดนะครับมันจะ
ครับ
เป็นแบบแต่ละ type แต่ละ type ที่มีความแตกต่างกัน
อ๋อความยาวต่างกันความกว้างต่างกันเนี่ยเหรอ
ใช่ครับความยาวต่างกันความกว้างต่างกันแล้วก็
ฮะ
detail ของคานเนี่ยไม่เหมือนกันเท่านั้นเองครับ
อ๋อฮะ
ก็เลยจำเป็นที่ต้องมีแบบหลายๆ type
อืมขึ้นอยู่กับการใช้งานเงี้ยเหรอ
เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ย ใช่ครับขึ้นอยู่กับว่าบ้านหลังนี้จะใช้คานรูปแบบไหน
ฮะ ครับ
type ไหนบ้างแค่นั้นเอง
ตามแบบที่ส่งมาถ้าเป็น
ใช่ครับ
ลูกค้ามาจองบ้านแล้วดูว่า จองหน้าตาเป็นยังไง type ไหนใช้เสาคานอะไรยังไง
ใช่ ใช่ครับผม
วันหนึ่งผลิตได้สักกี่ชิ้นครับคุณหนึ่งครับ
วันหนึ่งตอนนี้ผลิต100ชิ้นครับผม
100ชิ้นบ้านหนึ่งหลังนี่ใช้สักกี่ชิ้นเสาคานฮะ
บ้านหนึ่งหลังถ้าพื้นที่ใช้สอยประมาณสัก250ตารางเมตรนะครับก็จะใช้ประมาณสัก200ชิ้นเสาคาน
ฮะ 200ชิ้นอ๋อวันหนึ่งก็ครึ่งหลังอะดิฮะ
ใช่ครับวันหนึ่งก็ครึ่งหลัง
ฮะ ครับ
ตอนนี้เดือนหนึ่ง capacity ก็ประมาณสัก15หลังต่อเดือน
เดือนหนึ่ง 15หลังพร้อมเลยนะฮะถ้าจองเข้ามาก็นี่เราจะสามารถผลิตได้เต็มที่ตอนนี้แบบนี้
ครับ พร้อมเลย ใช่ครับผมใช่
ครับ แล้วมันสามารถจะเพิ่มเติมการผลิตได้ไหมถ้ามีความต้องการมากขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ย
คือต้อง ครับต้องเรียนให้ทราบว่า15หลังต่อเดือนตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก
ฮะ
40% ของ capacity โรงงานนี้
อ๋อเหรอฮะ
แค่นั้นเองครับผม
นี่คือเราทำได้ 60%
ใช่ครับ
มากกว่านี้ในโรงงานนี้ด้วย
ใช่ครับผมเราสามารถที่จะขยายตรงนี้ได้
อ๋อ ครับเนี่ยระหว่างเราคุยกันข้างหลังก็กำลังทำงานจริงนะฮะ
ใช่ครับ
ที่เห็นนั่นเขาทำอะไรอยู่ฮะ
ตอนนี้ก็คือกำลังเริ่มเทคอนกรีต
เทคอนกรีต
ใช่ครับผม
อ๋อลงบนแบบอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อ
ก็คือเรา
ก็เดี๋ยว
set up เหล็กเรียบร้อยอุปกรณ์ของฝังต่างๆเรียบร้อยปุ๊บก็
ครับ อืม ฮะ
มีการสั่งคอนกรีตเข้ามาเท
ครับผมอ๋อดีดีอยากไปดูจุดที่เสาและคานประกอบต่อกันอย่างเงี้ยฮะในบริเวณโรงงานเรามีให้ดูไหมฮะ
ใช่ มีครับผม
ฮะ
คือถ้าเกิดได้เห็นจุดนั้นนะครับก็จะมองภาพออกแล้วตอนนี้เราเห็นแต่ละชิ้นส่วนว่าเป็นอย่างไรที่มาของแต่ละชิ้นส่วนเป็นอย่างไร
อืม ครับ ครับ อืม
พอหลังจากที่เราส่งไปหน้างานแล้วเนี่ย
อืม
เราจะประกอบรูปแบบไหนเรามีพื้นที่ตรงนั้นให้ดูครับผม
อืม ให้ดูนะฮะครับผมเดี๋ยวจะได้ดูกันก่อนจะไปไหนๆก็มาเทคอนกรีตพอดีมาตรฐานของคอนกรีต
ใช่ครับผม
ของโรงงานของเราเนี่ยของโรงหล่อเนี่ยเราตรวจสอบอะไรยังไงฮะคัดเลือกยังไง
ครับ ก็คือเวลาเรา ขั้นแรกเราเริ่มจากการดีไซน์มาก่อนว่าเราจะใช้คอนกรีตที่
ครับ
strength เท่าไหร่ความแข็งแรงเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ฮะ อ่า
เราก็นำ strength ตัวนั้นนะครับ ไปคำนวณออกมาให้เป็นสูตรของคอนกรีตใช่ไหมครับ
อืม ครับ
หลังจากนั้นเราได้สูตรคอนกรีตเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สั่งคอนกรีตตามสูตรออกมา
อืม ฮะ
วิธีการตรวจสอบก็คือเราจะมีการเก็บลูกปูน
ลูกปูน
ครับเก็บลูกปูนแล้วก็
ของล็อตนั้นเนี่ยของคอนกรีตล็อตนั้นเนี่ย
ใช่ครับของรถวันนี้ที่เทมาปุ๊บเนี่ย
ฮะอ่าฮะ
ก็จะมีเก็บลูกปูนไว้แล้วเราก็ทำการตรวจสอบ7 วัน1ครั้ง
ครับ อืม อืม
14วัน1ครั้งแล้วก็28วัน1ครั้ง
ครับ อ๋อตรวจสอบนี่ตรวจสอบอะไรฮะ
ก็คือเอาลูกปูนที่เราเก็บเป็นตัวอย่างนะครับไปกด
ฮะ ฮะ
ดูกำลังว่าคอนกรีตเป็นไปตามที่เราออกแบบไหม
อ๋อ ครับ การรับน้ำหนักแรงกดใช่ไหม่
ใช ครับใช
อื่
ครับผม
มฮะครับ
อันนี้ก็คือเป็นวิธีการตรวจสอบคอนกรีตแบบสากล
ครับคุณหนึ่งครับอยากเห็นชิ้นส่วนของเสาและคานที่ประกอบกันเสร็จแล้วครับเหล็กมาปุ๊บมาลงหล่อเทปูนเสร็จหน้าตาจะเป็นยังไงเมื่อเสร็จแล้ว
ครับชิ้นส่วนที่ผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วผ่านการตรวจสอบคุณภาพแล้ว
ฮะ ครับ
เรามีอยู่ทางด้านหน้าครับ
อ๋อแล้วก็ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับผม
พร้อมไปประกอบเป็นบ้าน SEACON เลยเหรอ
พร้อมที่จะส่งออกไปประกอบเป็นบ้าน SEACON เลยครับผมเดี๋ยวเรามีให้ดูตรงนั้นเลยครับ
งั้นไปดูกัน ไปฮะ
ครับเชิญครับ
ฮะ
และนี่ก็คือชิ้นงานครับหลังจากที่เราไปเดินดูโรงเหล็กแล้วก็โรงหล่อกันมาเรียบร้อย
ฮะ ครับ
ครับสภาพชิ้นงานคือจะเป็นลักษณะนี้เลย
พร้อมส่งพร้อมประกอบ
พร้อมส่งพร้อมประกอบไปที่หน้างาน
แล้วที่บอกว่าเราต้องมีตรวจคุณภาพสุดท้ายก่อนออกไปฮะ
ครับ
เราจะรู้ได้ไงว่าชิ้นไหนผ่านแล้วอันนี้พร้อมส่งแล้ว
ครับก็หลังจากที่เรา
ฮะ
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีเป็นสติ๊กเกอร์นะครับสติ๊กเกอร์คือรูปแบบลักษณะนี้เลยครับ
ครับ ไหนฮะ
นี่เลยครับเป็นสติ๊กเกอร์ว่า QC Part
อ๋อนี่ เป็นบอกว่าเป็นคานซ้ายขวาความยาวเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะฮะวันที่
วันที่ผลิต
แล้วก็ sales order
ใช่ครับผม
ออเดอร์เบอร์อะไรล็อตที่เท่าไหร่น้ำหนักอ๋อ
ใช่ ใช่ครับติดไว้ที่ชิ้นส่วนของเราทุกชิ้นเลยครับ
ฮะ แล้วเห็นมีเป็น QR code ด้วยนี่สำหรับส่องอะไรฮะ
สำหรับให้ดูว่าประวัติว่าชิ้นส่วนชิ้นนี้นะครับผลิตเมื่อไหร่ยังไงเมื่อไหร่ตามแบบ
ฮะ เป็นรายละเอียดของแต่ละชิ้น
ใช่ครับใช่
ครับอ๋อนี่นะฮะเสร็จพร้อม
นี่เลยอันนี้เป็นโมเดลตัวอย่างให้เห็นรูปให้เห็นภาพว่าชิ้นส่วนของเราเนี่ยออกไปหน้างานแล้วจะติดตั้งในลักษณะไหน
ครับ ไปเล่าให้ผมฟังนิดนึงนะ
ได้เลยครับเรียนเชิญเลยครับ
ครับ ตรงนี้ที่อยากรู้ครับคุณหนึ่งครับเสาคานมาเจอกันมันมาเจอกันแล้วมันจะจบยังไงฮะ
ครับ อันนี้ก็คือเท่าที่เห็นนี่คือเป็นรูปแบบการติดตั้งของบ้านระบบ SEACON เลยนะครับ
ครับ
อันนี้คือเป็น detail ให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ เราเริ่มตั้งแต่งานฐานรากเลย
ครับสมมติว่าชิ้นนี้คือฐานราก
นะครับ ใช่ครับ ตัวนี้คือฐานราก
ครับ
ขนาดจริงเลยนะครับของบ้านแต่ละหลังเลย
ครับ
นะครับพอเราหล่อฐานรากเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการฝัง dowel ไว้ที่เป็นเหล็กเส้นใช่ไหมครับ
dowel คือเหล็กที่โผล่ขึ้นมาจากฐานรากใช่ไหมฮะ
ถูกครับเราต้องการความต่อเนื่องของฐานรากแล้วก็โครงสร้างใช่ไหมครับ
ครับ
เราเลยจำเป็นที่ต้องมี
อ๋อ
dowel ตรงนี้ไว้
ฮะ
แล้วก็มีการติดตั้งเสา HC ตัวนี้
ที่เป็นเหมือนเหล็กฉากเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ครับเสา HC ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่ติดตั้งคานใช่ไหมครับทั้ง3ด้านเห็นไหมครับ
อ๋อเหมือนรองรับ เหล็ก เหมือนเหล็กตัวยูที่โผล่มาจากหัวคานนี่นะ
ใช่ครับใช่ก็คือจะทำหน้าที่จัดระดับ
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมครับจัดระดับด้วยแล้วก็
อืม
ติดตั้งคานให้อยู่ในตำแหน่ง
ครับ
ที่ถูกต้องด้วยใช่ไหมครับและในขณะเดียวกันเสา
ครับ
HC เนี่ย ก็จะทำหน้าที่ต่อเนื่องเสาของชั้นหนึ่ง
อื
ใช่ไหมครับเสาชั้นหนึ่งก็จะมีเหล็กที่เป็น
มฮะ
dowel ต่อเนื่องกันลงมาอีก
โผล่ลงมาจากข้างล่างเสา
ใช่ครับแล้วก็ทำการเชื่อมแน่น
อืม อ๋อที่เห็นนี่คือเชื่อมติดหมดละ
ใช่ครับ
อ๋อนี่รอยเชื่อมนี่เห็นชัดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
คือรอยเชื่อมแบบนี้เป็นรอยเชื่อมจริงหน้างาน
ถูกต้องครับ
เขาต้องระวังเรื่องการเชื่อมให้มันแข็งแรงเหมือนเป็นเหล็กเส้นเดียวที่ต่อเนื่องกันยังไงบ้าง
ใช่เลยครับก็คือตามมาตรฐานเนี่ยตามที่เราออกแบบไว้เนี่ยรอยเชื่อมนี่คืออย่างน้อยๆก็คือต้องมี10เซน
ฮะ อื
นะครับก็คืออย่างที่เราเห็นเนี่ยครับคือ 10เซนต่อเนื่องเลย
ม ครับ 10 เซนต่อเนื่องแล้วก็ดูว่าจะต้องไม่มีแบบเป็นรูเป็นโบอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ก็ไม่มีรูพรุนนะครับรอยเชื่อมก็ต้อง
ฮะ ครับ อืม
ต่อเนื่องตลอด
นี่เวลาตรวจงานก็ตรวจรอยเชื่อมอะไรอย่างนี้ได้เลยเนี่ย
ใช่ครับผม
อ๋อเรียบร้อยดีอุ้ยแต่เจอรูหนึ่งฮะรูตรงนี้โอ้โหรูใหญ่เลย
ครับ
รูใหญ่ประมาณเกือบจะลูกเทนนิส <laughs> อันนี้คือเพื่ออะไรฮะ
ครับ รูนี่คือทำหน้าที่เอาไว้ grout ครับ
ครับ
จะสังเกตว่าพอเราติดตั้งตัวนี้ครบเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะมีการเข้าแบบ
ฮะ อ๋อเหมือนทำเป็นแบบปิดไว้ตรงนี้
ใช่ไหมครับ ใช่ครับเป็นแบบพอเป็นแบบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการหยอดด้วยคอนกรีต
ฮะ
หยอดคอนกรีตเข้าไป
อ๋อ เหมือนเพื่อจะปิดรอยรูอะไรตรงนี้
ใช่ครับ
ส่วนที่ไม่สวยงามเพื่อ
จริงๆมันเป็นทำหน้าที่ประสานโครงสร้าง
ประสานโครงสร้างด้วยฮะ
ครับให้โครงสร้างเป็นหนึ่งเดียวกันใช่ไหมครับพอ
ครับ คือถ้าเราไม่เทคอนกรีตปิดเนี่ยแปลว่าเหล็กก็สัมผัสอากาศ
ถูกต้องครับ
อันนี้คือไม่ดี
ครับในอนาคตก็มีโอกาสที่จะเป็นสนิมได้
ฮะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ปิดเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะมันก็คือปิดเพื่อเป็นโครงสร้างการรับน้ำหนักด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับประสานโครงสร้างให้มาช่วยให้รับน้ำหนักได้ดี
อ๋อ ฮะ ยังไงนะฮะใส่แบบปิดแบบ
ส่วน ใช่ครับ
อันนี้เป็นแบบไม้แบบพลาสติกเลยเป็นแบบไม้นะ
เป็นแบบไม้ครับผมเป็นแบบไม้
แล้วไงต่อฮะ
แล้วก็ส่วนรูตรงเนี้ยครับก็เป็นรูไว้สำหรับทำหน้าที่เวลาเราจะเกลา
ฮะ
ในส่วนที่อยู่ทางด้านใต้เสาอะนะครับให้มันถึงให้มันทั่วถึง
ครับ เกลานี่คือ
ก็คือการหยอดคอนกรีตเข้าไปอะนะครับ
เทคอนกรีตหยอดไปตรงรูนี้
ใช่ครับใช่
เอ๊ะถ้าไม่มีนี่มันจะทำงานยากเหรอฮะ
คือถ้าไม่มีปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่ว่าเราเทคอนกรีตจากด้านนอกตรงเนี้ยจะทำให้ด้านล่างนี้มันไม่เต็ม
ฮะ อ๋อ
คือเรามีอยู่เนี่ยเพื่อว่ามั่นใจว่าเรา
เดี๋ยวจะเป็นโพรงอากาศเป็นรูอากาศตรงนั้นอันนี้ก็เทตรงนี้ได้ด้วย
ใช่ครับใช่ ถูกต้องครับ
อ๋อเสร็จแล้วจะเป็นไงฮะเมื่อเทปิดทั้งหมด
คือพอเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเป็นทางด้านลักษณะด้านนู้นครับด้านริมสุดด้านนู้นเลย่
อ๋อนี
นู่นเลยครับ นี่เลยครับก็จะเรียบเนียนอย่างนี้เลย
อ๋ออย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับเรียบเนียนอย่างนี้เลย
อ๋อ นี่เรียบเนียนแบบนี้ก็มั่นคงแข็งแรง
ใช่ครับ
เรียบร้อยนะฮะแต่อีกประเด็นหนึ่งที่ผมต้องถามเลยเพราะช่วงนี้เรากังวลเรื่องแผ่นดินไหว
ใช่ครับเรียบร้อยครับ ครับ
แรงที่เกิดจากแผ่นดินไหวแม้ว่าอาจจะไม่ได้มากระทบหรือว่ามาโดยตรงเกิดที่โดยตรงที่บ้านเราที่ประเทศไทยแต่ว่ามันส่งผลนะ
ครับ ครับผม
บ้าน SEACON รับมือแผ่นดินไหวได้ไหมครับ
ต้องเรียนแจ้งอย่างนี้เลยครับแผ่นดินไหวครั้งล่าสุดที่เกิดในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนตามตรงว่าไม่มีผลกระทบอะไรกับโครงสร้างของ
ครับ
SEACON เลย
เหรอฮะมีแตกร้าวตรงไหนหรือว่ามันอะไรยังไงแคร็กนิดนึงอะไรอย่างงี้ไหม
ครับผม ก็มีส่วนน้อยครับส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยก็จะเป็นพวกผนังตกแต่งอะไรพวกนี้ครับที่ว่ามันมักจะเกิดได้อยู่แล้วเพราะมันไม่ใช่โครงสร้างหลัก
ฮะ อ๋อฮะ ครับ
แต่ส่วนที่เป็นโครงสร้างหลักๆนะครับไม่มีผลกระทบเลยครับผม
ครับ เราลงพื้นที่ไปดูทุกหลังไหมที่สร้างเมื่อนานแล้วที่เพิ่งสร้างหรือว่ากำลังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จอะไรแบบนี้ฮะ
ครับตอนนี้กำลังระดมทีมเข้าไปตรวจสอบอยู่นะครับแต่เท่าที่ตรวจสอบมาในช่วงล่าสุดเนี่ยครับไม่มีผลกระทบเลยจริงๆใช่ครับผมโครงสร้างหลักไม่มีผลกระทบเลย
ฮะ ครับ ไม่กระทบโครงสร้างหลักเลย ครับ
ครับ
เห็นคุณหนึ่งบอกว่าที่เราทำโรงงานใหม่แห่งที่2เนี่ย เพื่อลูกค้า SEACON ส่วนหนึ่งแหละแต่ก็มีลูกค้าที่ไม่ใช่คนที่สร้างบ้านกับ
ครับ
SEACON ด้วย เป็นกลุ่มไหนฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้ลูกค้าที่ไม่ใช่ลูกค้าของ SEACON นะครับเราก็จะมี
ครับ
Developer นะครับที่เข้ามาติดต่อซื้อเฉพาะโครงสร้างของเรา
ฮะ อ๋อเหรอเอาเสาและคานสำเร็จเนี่ยไป
ใช่ครับผมกลุ่มที่2ก็จะเป็นผู้รับเหมารายย่อย
ครับ
ที่ว่ามีการจ้างเหมาอะไรกันมาแล้วสุดท้ายอยากทำให้เร็วให้มีคุณภาพดีก็มาขอซื้อชิ้นส่วนจากเรา
ครับ
นะครับแล้วก็อันที่3คือจะเป็นเจ้าของบ้านโดยตรงเลย
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ที่อยากจะได้โครงสร้างของเรานะครับ3กลุ่มหลักๆเนี่ยปัจจุบันก็ยังเป็นลูกค้าของเราอยู่
ฮะ อ๋อ
ซึ่งเราก็ยังเสิร์ฟตรงนี้อยู่เหมือนกัน
ครับผมแล้วถ้าอยากเป็นลูกค้า SEACON เนี่ยติดต่อที่ไหนครับ
ครับสำหรับผู้ที่อยากจะเป็นลูกค้าของ SEACON นะครับก็สามารถติดต่อได้หนึ่งทางด้าน Facebook นะครับจาก Facebook เพจ SEACON PRECAST Factory นะครับแล้วก็
ครับ
LINE ก็เช่นเดียวกันครับ SEACON PRECAST Factory นะครับแล้วก็ศูนย์รับสร้างบ้าน
ครับ อืม
ของ SEACON ที่มีทั้งหมด4ศูนย์
เดินเข้าไปศูนย์ไหนสอบถามได้เลย
ได้เลยครับแล้วก็สุดท้ายถ้าไม่สะดวกตามที่แจ้งไปก็คือสามารถโทรที่1391ได้เลยครับผม
อ่าครับ อ๋อ ได้เลยนะฮะวันนี้ขอบคุณมากนะครับเปิดโรงงานให้เราชมแล้วก็ให้ดูว่าการทำงานเป็นยังไงทั้งโรงเหล็กแล้วก็โรงหล่อและสุดท้ายเห็นว่าเมื่อมาประกอบกันแนวทางของบ้าน SEACON จะเป็นแบบนี้ทำงานอย่างนี้
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับคุณหนึ่งครับ
ครับยินดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ได้มาทัวร์ SEACON Precast Factory อย่างจุใจเลยครับเห็นทุกขั้นตอนทั้งโรงเหล็กโรงหล่อรวมถึงชิ้นส่วนออกมาประกอบเป็นบ้าน SEACON นั้นทำยังไงด้วยใครสนใจอยากจะเป็นลูกค้า SEACON หรือสนใจชิ้นส่วนกึ่งสำเร็จรูปของระบบ SEACON ติดต่อมาได้เลยนะครับวันนี้ผมแอ๊ด ไชยวัฒน์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ